ฝนตกหนักมาก คืนนั้นฉันจำได้ว่าขับรถกลับบ้านคนเดียว ถนนลื่นมากเลย ฉันพยายามประคองรถ แต่สุดท้ายก็ ทุกอย่างดับมืดไปเลย พอรู้สึกตัวอีกที ฉันนอนอยู่บนพื้นเปียกๆ ฝนยังตกหนักเหมือนเดิม รอบตัวมืดสนิท ฉันพยายามลุกขึ้นยืน หัวใจเต้นแรงมาก จำอะไรแทบไม่ได้เลย ฉันอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ เสียงฉันสั่นเครือ ฉันเดินไปตามถนน มองหาแสงไฟสักดวง ทันใดนั้น ฉันเห็นใครบางคนยืนอยู่ตรงหน้า ไกลๆ คุณช่วยด้วยค่ะ ฉันร้องเรียก เงาคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ในความมืด ฉันเห็นใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้างจ้องมาที่ฉัน เธอ เธอตายไปแล้ว เสียงแหบพร่าดังขึ้น อะไรนะ ฉันงงไปหมด เธอตายแล้ว เหมือนฉัน เขาเอื้อมมือมาสัมผัสหน้าฉัน มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ฉันกรีดร้องสุดเสียง วิ่งหนีสุดชีวิต แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน ก็เจอแต่ความมืดและสายฝนที่ไม่มีวันหยุด ฉันตายไปแล้วจริงๆหรอ แล้วฉันจะหนีจากที่นี่ไปได้อย่างไร